ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ วันอังคารที่ 14 นะครับ พฤษภาคมครับ ปี 2567 นะฮะตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณ ทุ่มกับอีก 8 นาทีนะครับผมนะก็เอา CARAWELLE มานะครับ วันนี้T4 นะครับ นะเป็นคลิปแรงบันดาลใจครับ วันนี้เดินทางมา ก็เขตอำเภอพัฒนานิคมนะครับ จังหวัดลพบุรีครับ นะมาทานข้าวกันครับ นะฮะแล้วก็ นำ T4 มาวิ่งเหมือนเดิมนะครับนะยังอยู่นะ T4 เป็นรถที่ใช้ดีครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนนะครับ นะที่ใช้รถเก่านะครับ แล้วก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่างวดแต่ละเดือนนะครับนะนำรถเก่ามาบูรณะ แล้วก็วิ่งใช้งานให้เหมือนรถใหม่นะครับ นะสามารถทำได้ครับนะ ก็ วันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับนะที่เรามาทานประจำนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็อาหารทานได้นะครับ หลายอย่างนะครับ นะเป็นอาหารประเภทปลานะครับ แล้วก็ประเภทแกงนะฮะ ก็ตามที่ท่านเห็นเนี่ยครับนะรถที่จอดอยู่ก็คือรถที่ เขามาทานอาหารนะครับนะมีป้ายแดงมีอะไรด้วยนะครับ นะก็เดี๋ยวผมถ่าย location ให้ดูครับ นะร้านนี้ครับเขามีป้ายอยู่นะครับแล้วตอนนี้เขาป้ายออกไปนะครับ นะผมทำคลิปรถเก่านะฮะแล้วก็นำรถเก่าพาครอบครัวนะครับ เดินทางมารับประทานอาหารนะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะ ท่านไหนที่ชอบ การเดินทางด้วยรถเก่านะครับ แล้วก็ เป็นคลิปแรงบันดาลใจนะครับ นะไม่หรูหราอะไรครับนะใช้ชีวิตเรียบง่ายครับ นะไม่หวือหวานะคือ ไปตาม สภาพความเป็นจริงนะครับนะไปตามฐานะนะครับ ก็นี่ครับ เป็นร้านนี้นะฮะก็ผมแผนภาพให้ท่านดู ตามจริงป้ายเขาจะอยู่ตรงนู้นนะครับ นะ ป้ายเขาจะอยู่มุมนู้นเลยนะฮะ นะก็เป็นถนนเส้นที่จะทะลุเส้นนี้ครับจะไปมวกเหล็กได้นะฮะ นะวกกลับมาครับ ฝั่งนี้ครับ มาจาก อำเภอพัฒนานิคมนะครับ นะที่ผมชี้ไปเนี่ยครับ ก็ย้อนไปสักประมาณ2กิโลกว่าๆหรือ3กิโลครับก็จะถึงเขื่อนป่าสัก นะครับ เป็นเส้นทางที่จะผ่านเขื่อนป่าสัก นะครับพูดง่ายๆว่าร้านนี้อยู่ใกล้เขื่อนป่าสักประมาณไม่เกิน3กิโลครับ นะครับอยู่ติดถนนเลยครับนะก็ลอง search ดูครับ เอ๋ปลาทอดนะ นี่ครับ มันเขาจะทำระบบปั๊มน้ำมันด้วยนะครับนะชื่อปั๊มกล้องเนี่ยดีเซลเนี่ยฮะ นะ ร้านนี้จะเขียนว่านี่ฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนะเขาชื่อเขาร้าน กล้องดีเซลนะ เจ้าของเดียวกันละมั้งครับนะแล้วก็จะทำร้านอาหารด้วยนะ นะ ป้ายก็เดี๋ยวผมอ่านก่อนนะเขาอยู่ข้างบนสุดเลยครับเขาจะเขียนว่า ร้านอาหารเอ๋ปลาทอดนะครับ นะ เอ๋ปลาทอดนะครับ สาขา2นะครับ ไม่ใช่สาขาแรกนะครับ นะ ก็ระวังจะไปผิดนะครับ เป็นสาขา2นะ นะข้างหน้าก็จะมีซุ้ม ขายกาแฟนะฮะ นะครับ ก็เป็นปลาอบสมุนไพรแหละครับนะที่นี่เขาทำปลา อร่อยนะฮะ ก็ลองทานหลายรอบแล้วนะครับอร่อยแล้วก็ที่สำคัญนะครับนะร้านนี้นะฮะ ราคาไม่แพงครับ นะครับ นะมานั่งกินกันนะครับ ผมมากันนี้นะ6 คนใช่ไหมฮะก็ไม่ถึง1,000 บาทครับ นะ ราคาแบบรับได้เลยครับนะหากท่านมาเขื่อนนะครับ ป่าสักจังหวัดลพบุรีนะครับก็ ลองมาแวะทานดูนะครับถ้ามากันหลายคนก็คุ้มนะฮะ นะส่วนความอร่อยผมก็ให้ประมาณสัก4 ดาวแล้วกัน นะทานได้ทุกอย่าง นะครับแกงหน่อไม้เขาอร่อยมากนะฮะ แล้วก็ต้มยำนะครับ นะ ก็ คือเข้าปากแล้วรู้สึกว่ามันโอเคครับนะความหมายของผมนะแล้วก็กับเงินที่เสียไปมันคุ้มค่ามากครับ นะผมมาทานก็ 10-20 รอบแล้วมั้งครับ นะว่างๆก็ต้องขับรถมาจาก ตัวจังหวัดลพบุรีนะครับก็ประมาณ30 กิโลแล้วครับโดยเฉลี่ย30 กว่ากิโลนะ ก็เอาคันนี้มาแล้วครับโฟล์ค T4 นะครับ นะก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะถ้ามาก็ ลองแวะมานะนั่น ไทเกอร์นะเข้าไปนั่งรออยู่ด้านในแล้วครับนะเดี๋ยวเราจะตามเข้าไปนะครับ นะก็วันนี้คงออกได้คลิปเดียวนะครับเพราะว่าคลิปย้อนหลัง ก็ยังเหลืออยู่หลายร้อยคลิปนะครับก็ท่านไหนที่ ติดใจช่องผมนะครับแล้วก็ถูกใจในการนำเสนอนะครับข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็พูดเป็นธรรมชาติคลิปไม่มีตัดต่อ นะครับแล้วก็ การพูดก็อยู่ใน ความเป็นจริงแล้วก็มีหลักวิชาการควบนะครับอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง นะก็ลองติดตามกันดูนะฮะว่า ท่านชอบคลิปลักษณะพูดจริง แล้วก็ทำจริงนะครับ หรือลักษณะ สไตล์ว่าทำคลิปแบบ smooth นะแล้วก็ตัดจบสวย พูดเพราะก็ลองเลือกดูนะครับภาพสวยงามนะครับ นะ การแพนของกล้องก็ไม่มีตะกุกตะกักนะครับพูดจาไหลลื่น smooth นะครับโดยการตัดต่อนะ ก็ลองชมดูนะครับ นะส่วนผมเป็นพูดสดๆก็คือเป็นธรรมชาติ ถ้าพูดผิดมันก็คือผิดไปเลยนะครับนะก็ขอให้ตัดต้นชนปลายไว้ นะครับแล้วก็ผมก็จะไม่ทำคลิปซ้ำนะครับถ้าผมอยากจะออกคลิปหนึ่งแล้วผมก็ออกไปเลยนะ บางทีพูดใช้คำไม่ถูกบ้างนะครับก็ขออภัยนะ ก็ เป็นสาระความรู้เหรอครับนะล้วนๆนะครับนะ ก็ฝากไว้ให้ผู้ใช้รถนะครับที่เดินทางบ่อยๆนะครับพาครอบครัวไปกินอาหารนะฮะ หรือชอบรับประทานอาหารหลายๆหลายๆที่นะฮะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ นะก็ต้องมีรถนะครับเพื่อเดินทางถูกไหมครับ นะ ก็ ขอให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับผู้ใช้รถเก่านะคันนี้ก็23 ปีนี้แล้วครับ นะ อายุรถประมาณ23 ปีครับนะครับก็มีความสมบูรณ์นะครับนะขึ้นเหนือล่องใต้ได้ตามใจ ปรารถนานะครับนะฮะ มีเงินแค่เติมน้ำมันอย่างเดียวครับนะจะไปเชียงใหม่จะไปภูเก็ตได้หมดแล้วครับ นะครับความพร้อม เต็มร้อยนะก็ ฝากไว้นิดนึงนะก็ท่านที่ใช้รถเก่าก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ นะบางครั้งท่านไม่ใช่เป็นช่างนะฮะ ก็เห็นช่างมานำเสนอก็คิดว่าช่างก็ทำได้ถูกไหมฮะ นะก็เพราะว่าไม่ต้องเสียเบี้ยใบรายทางให้ใครใช่ไหมฮะ นะส่วนคนที่ ไม่มีความรู้เรื่องช่างใช่ไหมฮะก็มีโอกาสนะที่จะ เสียรู้นะแล้วก็ตกเป็นเหยื่อเพราะฉะนั้นก็เลยหมดโอกาสที่จะใช้รถดีๆนะครับคือเสียโอกาสไปพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะแนะแบบนี้ครับ นะคุณตามช่องผมไว้ครับแล้วคุณก็ดูแนวทางการซ่อม นะส่วนไหนที่ต้องใช้ของแท้ของดีคุณก็ใช้ตามไป นะครับเพื่อให้ ชิ้นส่วนอะไหล่เนี่ยมีความคงทนนะครับแล้วการใช้มันก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้น นะเมื่อรถไม่มีปัญหา จนบ่อยครั้งคุณก็จะไม่ถอดใจ นะครับคุณต้องเริ่มต้นจากสาเหตุก่อน นะรถยนต์ครับคุณใช้มากก็เสื่อมมากครับ นะนั่นคือ ต้นเหตุ นะครับ ใช้มากเสื่อมมากใช้น้อยเสื่อมน้อยครับนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณเดินทางมากคุณก็ต้องควักกระเป๋าในการ maintenance มากนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ นะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ นะ ส่วน การซ่อมที่ถูกวิธีมันก็มีขั้นตอนของมันอยู่นะครับ หากท่าน เดินทางผิดนะครับนะคือไปเจอ ช่างอู่ที่เขาแนะนำไม่ไปเป็นในแนวทางที่มันถูกต้องนะครับคุณก็อาจจะต้องซ่อมซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็เสียเงินไปเรื่อย นะบวกกับรถเนี่ย ที่มีอายุเยอะแล้วนะครับทำให้เกิดความท้อนะในที่สุดก็ต้องขายรถทิ้งไป นะก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ นะคำว่ารถนะครับ มันก็ ใช้งานได้ดีเหมือนกันแหละครับมีล้อ4ล้อนะแอร์เย็นครับ นะตัวถังแข็งแรงครับนะเครื่องยนต์ก็ทนทานนะครับ ระบบเบรกก็เยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะอยู่ในหลายๆรุ่นให้คุณเลือกใช้เอานะครับคำว่ารถนะ มันก็มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปนะครับไม่มียี่ห้อใดที่เลิศเลอ นะครับ ได้ทั้งหมดนะครับนอกจากเป็นตัวที่เป็นตัวท็อป มีราคา10ล้าน20ล้านขึ้นไปนะมันถึงได้ถูกใจท่านนะส่วน ที่ใช้กันอยู่ในทั่วประเทศไทยครับ ก็ส่วนมากแล้วก็เป็นไปตามฐานะนะครับ นะบางคนก็ใช้ด้วยความชอบ นะ บางคนก็ใช้ด้วยรูปโฉมที่สวยงาม บางคนก็ชอบฟังก์ชันที่ดี บางคนก็ชอบช่วงล่างดี นะบางคนก็ชอบเครื่องยนต์แรง นะบางคนก็ชอบ ดีไซน์ด้านในไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ไม่ว่าจะเป็นต่างๆนะครับก็ความชอบของมนุษย์นะครับหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่มันเหมือนกันนะครับก็คือเวลารถเสียครับคุณจะต้องสไลด์ฮะและเสียอารมณ์ นะจุดนี้เป็นได้ในทุกรุ่น ไม่มีข้อจำกัด นะทุกยี่ห้อมีโอกาสหมดครับ หากคุณไม่ดูแลปล่อยปละละเลย ถึงจะซื้อรถใหม่มาวันหนึ่งก็ต้องได้กินข้าวลิง นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผม พูดเป็นแนวทางให้นะแล้วก็มาวันนี้นะครับผมก็จะให้สาระสักประมาณ5นาทีนะ เพื่อเป็น เกริ่นนำให้ท่านนะก็คือ เรื่อง ระบบความร้อนของรถยนต์นะครับนะที่ท่าน โดนกันบ่อยๆแล้วทำให้ท่านเสียเงินกันเป็นหลายหมื่นแล้วก็บางคัน บางคนโดนหลายแสนบางคันโดนจนอ่วม นะครับก็คือระบบความร้อนนะอย่างที่ผมเตือนครับ นะผมอยากให้คุณนะ ลองกลับมา ดูแลรถเป็นจริงเป็นจังนะครับนะ ก็คือดูแลให้จริงครับ นะครับคำว่าซ่อมให้ถึงดูแลให้จริง นะครับ นะเพราะว่าผมทำคลิปในเรื่องรถยนต์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความถนัดของเรา ก็มีในเรื่องรถยนต์นะเราจึงต้องพูดแต่เรื่องรถยนต์นะเราจะไม่พูดความถนัดเรื่องอื่นเพราะเราไม่มีความชำนาญนะครับ เราก็จะเอาเรื่องรถยนต์นี่แหละ ที่มันต้องใช้ในชีวิตประจำวันของมนุษย์นะฮะเป็นแนวทางนะครับ นะแล้วก็ ท่านต้องเดินทางทุกวันท่านต้องนำรถไปเที่ยวท่านต้องนำรถไปหาเงิน นะครับ ในแต่ละวันเพราะฉะนั้นรถต้องมีความพร้อมนะครับส่วนเรื่องความร้อนนะครับทุกคนจะโดนกันเยอะนะสิ่งแรกเลยที่คุณควรทำครับอันดับที่1นะฮะ คุณต้องเติมสารหล่อเย็นครับ นะครับผมพูดคุมเลยนะฮะ ผมไม่รู้หรอกว่ารถคุณจะดูแลมากดูแลน้อยดูแลถึงไหมแล้วผ่านกี่มือมาแล้วนะเราไม่ต้องไปพูดถึง ในเรื่องรถมือ2มือ3มือ4มือ5นะครับหรือป้ายแดง นะ ให้มันดูแลเรื่องระบบสารหล่อเย็นนะครับหรือน้ำยาคูลแลนต์นั่นเอง นะครับให้เปลี่ยนถ่าย นะถ้าเกิดใช้ยี่ห้อดีๆก็ทุกๆแสนกิโลเปลี่ยนครั้งหนึ่งแต่ถ้าใช้ยี่ห้อรองลงมานะเกรดไม่สูงมากก็ 50,000 กิโลครับให้เปลี่ยนถ่ายตลอดแล้วก็ใช้ให้มันเต็มระบบ นะใช้สารหล่อเย็นให้เต็มระบบนะครับ นะเพราะนั้น ระบบหล่อเย็นอันดับแรกก็คือให้เปลี่ยนสารหล่อเย็นหรือน้ำยาคูลแลนต์ตามกำหนดครับนะครับอันดับที่2ครับนะให้ตรวจสอบฝาหม้อน้ำ นะครับ นะว่ามีการแตกร้าวไหมหรือตัวกระปุกหม้อน้ำนะ หรือตามท่อชิ้นส่วนที่ตาเราเห็น นะเรามองเห็นเราก็ ตรวจสอบ ว่ามีรอยรั่วของน้ำไหมในเบื้องต้นถึงแม้รถจะไม่มีอาการน้ำหายนะเราก็ดูเพื่อการเมทเนนซ์เบื้องต้นโดยที่ผู้ขับขี่สามารถทำได้เองเลย นะครับไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ง้อช่างนะฮะ นะตรวจสอบเลยครับนะ อันดับที่3นะครับให้ มองทางด้านหน้ารถนะครับว่า แผงหม้อน้ำนะครับหรือแผงแอร์นะครับ มีเศษขยะเศษสิ่ง กิ่งไม้นะขนนกครับ แมงปอตัวแมลงและเม็ดหินเม็ดทรายเกาะไหมครับ หรือมีถุงพลาสติกไปแปะอยู่ด้านหน้านะครับหรือกระดาษอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกปลิวเข้ามาแล้วถูกดูดเข้ามานะทางหน้าช่อง แผงคอยร้อนของแอร์นะครับนะมันจะบังการระบายความร้อนนะครับหรือทำให้การลดความร้อนของหม้อน้ำลดประสิทธิภาพลงอย่าง รวดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับ การระบายความร้อนก็จะทำได้เชื่องช้านะครับ นะ แล้วก็ไม่เต็มระบบนะครับนะไม่ดีเท่าที่ควรครับหรือไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ ก็คือความหมายนะฮะ เพราะนั้น อันดับที่3ใช่ไหมดูแลเรื่องขยะนะ ก็เจ๊จะเรียกแล้วมั้งครับเดี๋ยวผมชะงักนิดนึงนะชะเง้อนิดนึง นะอันดับที่3นะ ก็ อันดับที่4นะครับ นะฮะให้ตรวจสอบนะครับ นะ ระบบความร้อนนะครับนะก็คือพัดลมไฟฟ้าครับ นะครับซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับระบบความร้อนนะครับว่าพัดลมเราเนี่ยหมุนเต็มรอบไหมนะครับวิธีการนะครับง่ายๆฮะ นะให้คุณสตาร์ท ไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับเมื่อเครื่องยนต์ใช้งานมาแล้วนะครับ นะให้คุณปิดแอร์ครับนะครับ ปิดระบบแอร์นะครับแล้วก็ ทำการเดินมาที่หน้ารถนะฮะ นะครับ เดินมาที่หน้ารถแล้วก็ฟังเสียงนะครับนะเพราะเราไม่มีตัวจับว่ารอบพัดลมหมุนช้าหมุนเร็วให้คุณฟังเสียงพัดลมว่ามันหมุนใน step สุดท้ายหรือเปล่า นะครับ นะก็คือว่ามันจะหมุนสุดกำลังมันจะมีเสียงลมนะครับฮือมาเลยฮะ แบบฮู เต็มแรงเลยครับนั่นคือการระบายที่เต็มที่นะครับนะคุณไม่ต้องเปิดฝากระโปรงนะครับปิดไว้ นะแล้วก็ปิดแอร์ครับ ดูซิว่าระบบ ระบายความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยยังคงทำงานเต็มประสิทธิภาพอยู่ไหม นะครับ นะทำไมผมถึงต้องบอกว่าให้เช็คดูพัดลมเครื่องยนต์ก่อนครับ นะครับเพราะเครื่องยนต์เป็นหัวใจ main สำหรับการระบายความร้อนนะครับถ้าพัดลมทำ speed 2สมมติว่า ในรถคุณเนี่ยผมไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรนะครับถ้ารถคุณมีพัดลมทำงาน2 step ก็คือ step 2แรงสุดนะฮะถ้าบางคันรุ่นเก่าไปก็มี3 step step 3ก็คือแรงสุดนะครับเป็นรอบที่เร็วสุดนะความหมายเพราะฉะนั้น ถ้าท่านสตาร์ทเครื่องยนต์ในกรณีไม่เปิดแอร์นะครับแล้วพัดลมทำ speed สุดท้ายนั่นหมายความว่าการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ก็ย่อมดีฮะยังสมบูรณ์อยู่นะครับในระบบ ระบายความร้อนก็คือพัดลมทำงานเต็ม speed นั่นเอง นะครับทีนี้วกกลับมานะฮะ ถ้าพัดลมทำงานเต็ม speed นั่นก็หมายความว่าถ้าท่านเปิดแอร์นะครับเมื่อแผงแอร์มีการระบายความร้อนที่ไม่ทัน หรือลดความร้อนได้ไม่เต็มที่ speed 2มันก็จะทำงานร่วมด้วยนะครับนั่นหมายความว่าพัดลมท่านต้องไปช่วยระบาย แผงแอร์ได้ด้วย นั่นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่ได้ นะครับจากระบบแอร์ นะครับส่วนระบบเครื่องยนต์เราจะได้รู้ว่าอ๋อพัดลมทำ speed 2ในขณะที่เราจอดนานๆนะครับหรือวิ่งทางไกลแล้วมาจอดติดไฟแดงมาจอดเติมน้ำมันมาจอดเข้าปั๊มไม่ดับเครื่องมาจอดเซเว่นมาจอดทำธุระ นะครับเราก็ต้องไม่ดับเครื่องถูกไหมครับเพราะฉะนั้นระบบความร้อนมันจะต้องอยู่กับเราได้ นะครับนะโดยสมบูรณ์นะครับโดยสมบูรณ์นะครับถ้าขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปตามที่ผมบอกมาใน4ข้อนี้นะครับรถก็จะเกิดปัญหาขึ้นทันทีครับ นะครับ นะก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับถ้าระบบความร้อนเครื่องยนต์ดี นั่นหมายความว่าการทำ speed ของรอบแอร์ก็ต้องดีตามไปด้วย นะมันหมายถึงเวลาคุณใช้แอร์ไงครับ นะครับแผงคอยล์ร้อนหน้าแอร์ก็ จะมีการระบายความร้อนทีนี้การระบายความร้อนก็ต้องผ่านคีบหม้อน้ำ นะทำให้การระบายความร้อนของหม้อน้ำเนี่ยเชื่องช้าลง เพราะฉะนั้นถ้าคุณเปิดแอร์พัดลมไม่สามารถทำ speed 2ได้ นั่นหมายความว่าความร้อนรถคุณอาจจะขึ้นได้ นะครับคือเกิน90องศาในรถยุโรปนะมีโอกาสครับนะถ้าตอนบ่ายๆนะแดดเปรี้ยงๆนะบนพื้นถนนก็ประมาณ50องศาครับ นะครับ ก็มีโอกาสนะที่ ระบบความร้อนของรถยนต์ไม่สามารถควบคุมความร้อนได้นะครับก็คือความร้อนก็จะค่อยๆขยับขึ้น นะหรือไม่ก็สะสม นะอาจจะเลยไป4องศา5องศาแต่เกก็ยังอยู่90องศาอยู่ นะครับเขาเรียกความร้อนสะสมเพิ่มแต่มาตรวัดเรายังไม่เพิ่มขึ้นไป นะแล้วรถยังไม่มีการเตือนว่าระบบความร้อนสูงจนเกินไป นะบางรุ่นอาจจะมีเตือนที่หน้าจอนะ ว่า ตอนนี้อุณหภูมิ engine นะเครื่องยนต์นะสูงเกินไป นะครับนะก็อาจจะมีนะครับนะบางรุ่นนะบางรุ่นนะก็โอเคนะครับฝากไว้เท่านี้นะครับผมต้องไปทานข้าวแล้วนะครับเจ๊กุ๊กเรียกแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตามไปดูครับว่าเขาสั่งอะไรนะตามกันไปดูเลยครับ ร้านเอ๋ปลาทอดนะครับห่างจากเขื่อนป่าสัก3 กิโลครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับในร้าน โอเคนะ ไอ้เชยเฮ้ไปมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วนี่ครับมาเอาทานแล้วเหรอ มายัง นี่คืออะไร อ่ะเจ๊กุ๊ก เดี๋ยว เดี๋ยวเจ๊กุ๊ก เป็นไร ไม่เนี่ยอ้าวไม่อ่ะ ไม่อ่ะเป็นไรอ่ะ
เราก็นึกว่าหายไปไหน
ไม่หายก็อยู่หลังรถ โอเค อันนี้อะไรเนี่ยต้มยำอะไรเอ่ยแอดลูกอันนี้ต้มยำอะไรฮะ ต้มยำไก่นะลูกนะเนี่ยต้มยำไก่ รายการแรกนะครับ รายการที่สองครับอันนี้คืออะไรเนี่ย
กุ้งแช่ปลา
กุ้งแช่น้ำปลานะกุ้งแช่น้ำปลารายการที่สองนะครับ รายการที่สามครับอะไรครับไข่เจียว นะไข่เจียวนะ ก็ดูอาหารกันเลยนะครับนะรายการที่สี่ครับอันนี้คืออะไร รายการที่สี่ปูนิ่มทอดกระเทียม
ปูนิ่ม กระเทียม
ปูนิ่มทอดกระเทียมนะครับรายการที่สี่รายการที่ห้าครับนี่อะไรครับเนี่ย แกงอะไรครับ
แกงไก่หน่อไม้
แกงไก่หน่อไม้อร่อยนะอันนี้อร่อยใช่ไหม เจ๊กุ้งติดใจใช่ไหมแกงเนี้ย นะ มาทีไรก็สั่งอันนี้ครับแกงไก่หน่อไม้นะครับ แล้วจานข้างๆครับคืออะไรครับเนี่ย อันนู้นคืออะไรครับ
ทอดเกลือ
นะ
ไก่ทอดเกลือ
ไก่ทอดเกลือนะครับนะ โอเคนะครับทั้งหมดกี่อย่างครับเนี่ย6อย่างนะเดี๋ยวผมนับก่อน1 2 3 4 5 6รายการนะครับ นะก็ฝากไว้นิดนึงนะครับนะ ไทเกอร์ bye bye กันลูก bye bye FC นะกินอย่างเดียวเอาแอดลูกแอด เจ๊กุ๊ก
เนี่ย
เจ๊กุ๊กว่าไง bye bye อร่อยไหมร้านนี้ พูดเข้าไมค์หน่อยว่าอร่อยไหมมีอะไรอร่อยมั่ง
แกงไก่หน่อไม้
แกงไก่หน่อไม้ อร่อยนะ แล้วก็นี้ใช่ไหมต้มยำ
แกงไก่บ้าน
แกงไก่บ้านนะ
ต้มยำไก่บ้าน
ต้มยำไก่บ้านนะโอเคราคาไม่แพงด้วยนะที่นี่ใช่ไหมทานได้เลย มาเป็นครอบครัวดี
อร่อย
ยืนยันใช่ไหมว่าราคา
เป็นอาหารแบบบ้านๆ
อาหารบ้านๆ ก็นี่ครับ FC นะดูตามกันไปครับนู่นส่วนลูกนะสองคนนั่งเล่นอยู่ชิงช้านู่นแหละครับ คุณชมพูกับลาเซียนะนั่งเล่นอยู่นู่นครับ ลาเซียไปไหนเอ่ย อ๋อลาเซียเดินอยู่ข้างหลังนี่ครับนี่ครับลาเซียเดินอยู่นี่ฮะ นะลาเซียเดินอยู่นี่ครับ นะ โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็เดี๋ยวผมทานข้าวก่อนนะทานข้าวด้วยกันนะครับ FC นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังนะครับ อู่กับชัยออโต้ครับต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับนี่ฮะตักข้าวให้ผมแล้วนะ ก็ น่าทานนะทั้งนั้นเลยฮะ
ถึงมาแพ้
อย่างที่เห็นนะครับ ไปแล้วก็บายลูกไปแล้วไปก่อนนะสองรอบแล้วนะ สองรอบนะ แอด ไปแล้วอ่ะเจ๊กุ๊กไปแล้วเวลาเจ๊กุ๊กดูเหนื่อยๆ ก็ให้โบกสองรอบเลยนี่เนี่ย FC เขาอยากจะดูไง ให้เขาดูหน่อย
ด่าฟ้าอยู่
เรื่องอะไรอ่ะ
เปิดไฟบ้าน
เปิดไฟไปที่บ้านไปแล้ว
เปิดทำไม
เอาไมมั่มเหรอไม่รู้
อุตส่าห์ปิดไว้
เอาเหรอไม่รู้เปิดไปแล้ว
ช่วยกวาดได้นะ
เดี๋ยวกวาดให้ นึกว่าเรื่องอะไร เห็นว่ามันมืดไงก็เลยเปิดไว้ โอเคโอเค ก็เงียบเสียงนะวันนี้นะ ก็ ว่าไง โอเคไหมโอเคนะโอเคครับ ก่อนนี้ครับเดี๋ยวให้ดูรวมๆนะบรรยากาศนะ ก็ เดี๋ยวผมทานข้าวก่อนนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้ใจออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับที่รับฟังรับชมครับสวัสดีครับ
แม่เดาทางถูกว่า แม่รู้ว่ามันต้องมา